เป็นผู้หญิงที่ชอบคุมเกมเอง ชอบขับรถเอง ชอบขย่มตอไม้เอง ไปดูในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ไว้ไม่โป๊ะ <laughs> มื้อนี้ก็อยู่กับน้องดาวคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็เหมือนวันนี้นะคะ น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี เลื่อนผ่านเด้อ เพราะคลิปของพี่เป็นแนวให้ความรู้แนวของผู้ใหญ่จริงๆนะคะ วันนี้ก็อยู่กับดาวเหมือนเดิม ช่องของดาวให้ความรู้แบบบ้านๆ เหมือนเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟัง อย่าเครียด อย่าซีเรียสนะ มาดูคลิปดาวคือขอให้มีความสุขกันทุกคน ใครที่แบบเครียดๆ ใครที่แบบว่าไม่มีความสุขในชีวิตเนาะ มาดูคลิปดาวผ่อนคลายแน่นอน แล้วก็ได้ใส่ <laughs> ได้สาระไปในตัว คลิปดาวย้ำเลยนะว่าไม่มีสคอกสคริปต์ พูดตามประสบการณ์ความรู้สึกของตัวเองที่ผ่านมา อ่า ประมาณนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดให้ฟังนะว่าผู้หญิงเขาก็มีโมเมนต์ที่อยากคุมเกมเอง อยากเป็นแม่เสือสาวที่ล่าเหยื่อ ไม่ได้อยากให้เหยื่อมาล่าเราอะ เออ ประมาณแบบว่าอยากเป็นเสือสาว ย่า เอ่อ ล่าเหยื่อ ขย่มตอไม้ อ่า ทำเองขึ้นเองนู่นนี่นั่นเนาะ มันเป็นฟีลที่แบบคุม อ่า สำหรับดาวเนาะ ถ้าคุมเกมเองมันมีความสุขมาก มันทำให้เราไปถึงมากๆ ไปถึงสถานีแห่งความสุขแบบ อื้อหือ ได้หลายๆครั้ง เพราะเรารู้ตำแหน่ง เรารู้จุด อ่า รู้จุดบทขยี้นู่นนี่นั่นเนาะ จะหมุนซ้ายหมุนขวา จะโยกซ้ายโยกขวาแล้วแต่ มัน มันรู้จังหวะ ประมาณนั้น รู้จังหวะของตัวเอง รู้ว่าตัวเองแบบทำแบบนี้ตัวเองมีความสุข รู้แบบถ้าเราทำไปเรามันถึงแน่นอน แล้วมันได้ใจมันจี้ตรง ตรงที่แบบมันถูหูไถๆ บางทีก็แบบมัน มันดีอ่ะ มันดีไม่ว่าจะเป็นน้องจี หรือบางทีเราขยี้อยู่เนาะ หรือเรานั่นมันจะไปโดนตรงเม็ดก็มีนะคะ ฉะนั้นถือว่าการจะบดไปหน้าไปซ้ายไปขวา จะถอยหลังก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่จังหวะ เรารู้จักจังหวะของตัวเองหรือเรารู้จักตัวเอง มันจะทำให้ผู้หญิงมีความสุขมากๆ อาการที่คุมเกมนี่บางทีก็ผู้ชายก็ชอบนะ ผู้ชายบางคนก็ชอบให้ผู้หญิงคุมเกม บางทีแบบผู้ชายบางกลุ่มก็ชอบเป็นนักล่าคุมเกมเอง คือแบบปล่อยให้หญิงแค่นอน นอนแค่นั้นแล้วเขาก็ทำให้ แต่น้องดาวชอบแบบคุมเกมเองมากๆ เพราะมันรู้จังหวะโยกซ้ายโยกขวาบดหน้าบดหลังมันรู้ตัวเองไง อ่าว่าจุดไหนมันมันดี ขยี้ตรงไหนทำตรงไหนมันโอเค แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า อ่า แฟนทำให้แล้วเราไม่ชอบนะ ก็ชอบเหมือนกัน ชอบเหมือนกันนะ ยิ่งแฟนทำด็อกกี้ น้องกบ อ่า แบบน้องเต่า อันนี้คือชอบมาก มันชอบโดยที่แบบ อ่า มันมีความสุขอะ เออ มันก็แล้วแบบแต่ท่าทาง แล้วแต่บรรยากาศ แล้วแต่ว่าตรงนี้เราจะทำยังไง <laughs> อ่าแล้วตรงนี้แบบอ่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน มันดูที่แบบเขาใส่ใจเราหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังกินส้มตำแล้วเราแบบแค่จะกินอย่างเดียว แต่ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆไม่มี ไม่ห่วงความรู้สึก ทำก็แรงเกินแบบนี้ก็ไม่เอานะ อ่าการที่จะกินส้มตำกับแฟนหรือว่าทำกับผู้หญิงนู่นนี่นั่นนะดาวบอกเลยว่าต้องมีแบบการแบบทะนุถนอมบ้าง ก็มีแบบจังหวะที่ต้องแรงก็แรง แต่ไม่ใช่แบบว่าบวะบะบวะบะบวะบะอย่างเดียวเพื่อแบบอืมอะไรอ่ะ เพื่อแบบตำอย่างเดียวอ่าสากเข้าครกอย่างเดียวแบบแรงๆไม่มีแบบจังหวะ ไม่มีแบบว่าอ่าจากค่อยๆแล้วก็ค่อยๆเร่งแล้วก็แบบแรงบ้างสลับกันไปกันมา แบบนี้มันจะโอเคมากๆนะ ถ้าแรงไปเลย บอกเลยว่ามันไม่ค่อยจะโอเคนะคะ มันจะเจ็บแล้วก็บางทีเขาจุก จุกแล้วก็บางทีแบบ ถ้าเขาแบบมันไปโดนปากมดลูกอะเนาะเขาจะจุกแล้วเขาจะเข็ดว่าเออไม่อยากให้ทำอะคือว่าจะเป็น doggy ก็เหมือนกัน doggy นี่คือถ้าผู้ชายแบบรุนแรงเกินไปก็ไม่ดีน้องหมาแหละ น้องหมาน้องเต่ากบกระโดดลงโซฟานู่นนี่นั่นเนาะถ้าทำแรง หรือว่ากวางเลียวหลอกเลียวหลังเนาะถ้าเราทำแรงไปไม่ดีนะไม่ดีผู้หญิงจะจุกแล้วเขาจะแบบเข็ด เราต้องค่อยๆรู้จักจังหวะอ่าการที่เราอ่าใส่เต็มที่อ่าเร่งเครื่องเต็มที่นี่คือ ผู้หญิงเขาจะปัดออกเลยนะคือเขาไม่ไหวมันจุกอ่ะดาวก็มีเคยมีแบบว่าการอาการจุกเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าแรงโดยที่แบบไม่แคร์เราอะเออแรงที่แบบไม่แคร์ไม่แคร์เราทำอย่างเดียวแต่เบรกอะนะเบรกก็คือแบบผลักออก <laughs> มันไม่ได้ ถ้าจะแบบนี้ตลอดคือมันมันก็จุกนะคะ มันมี moment ที่แบบจุกจุกแล้วแบบไม่อยากให้ทำต่ออ่ะเออ ก็ถือว่าการที่ดาวมาพูดอย่างนี้คือ อันนี้เราให้บทเรียนหลายๆด้านก่อนเนาะแล้วก็คลิปของดาวนี่คือบอกไว้เลยว่าเด็ดเผ็ดไม่แพ้กับช่องสนุกไหมนะคะ บอกไว้เลยว่ามันเด็ดจริงๆ และมันแบบถึงแบบพูดอะไรที่เหมือนเราเป็นเพื่อนกันอะเหมือนดาวเป็นเพื่อนของ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่แบบมาดูดาว มาดูดาวนะคะ <laughs> มาดูดาวแต่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรให้ดูหรอกแค่แบบพูดให้ฟังนะคะ แค่พูดให้ฟังแล้วก็อ่าการที่ดาวคิดว่าคุมเกมเองนี่มันเป็นจังหวะอะไรที่มันอินแล้วฟินมาก มันก็มีความใจฟูนะ เวลาเราขับรถเอง เราได้รู้จักตำแหน่ง เรารู้จักจังหวะ เรารู้จักการบด การหมุนซ้ายหมุนขวาจะโยกหน้าโยกหลังโยกซ้ายโยกขวาเรารู้ เรารู้ตัวเราอะโดยที่แบบคุณไม่ต้องใช้แรง อ่า พี่ไม่ต้อง พี่ไม่ต้องน้องสิเฮ็ดเอง <laughs> น้องจะทำเอง พี่นอนเฉยๆเหอะ พี่ไม่ต้องน้องทำเองประมาณนี้เนาะ ก็มันก็ดีอีกแบบหนึ่ง โดยที่แบบเราก็บางทีเราก็อยากเป็นแบบแม่เสือสาวล่าเหยื่อบ้าง ไม่ได้อยากให้แบบเป็นแบบเป็นเหยื่อให้นักล่าล่าอย่างเดียว เราต้องควรสลับกันทำบ้างเนาะ ไม่ใช่แบบว่า ให้แต่คุณผู้ชายคุมเกมเองอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียว ถ้าทำแบบนั้นเรื่อยๆ ดาวก็บอกเลยว่ามันก็น่าเบื่อนะ น่าเบื่อ ถึงบางทีแบบผู้หญิงจะคุมเกมเองสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ ก็สลับกันทำบ้างเนาะ จากที่แบบว่าเออเป็นแม่เสือสาวล่าเหยื่อไปแล้วก็ให้แบบให้เป็นเป็นเหยื่อให้นักล่าล่าบ้างนะคะเนาะเป็นทายาล่าเราบ้างเออประมาณนี้เนาะเราก็จะได้แบบหลายๆขบวนท่าได้หลายแบบเหตุการณ์ร่วมไงร่วมเออจะทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็จะไม่มีการน่าเบื่อมันจะได้ไปเรื่อยๆมันจะได้ไปเรื่อยๆเสื้อดาวสาวๆถ้าใครทำแบบอ่ะเปลี่ยนกันทำบ้างนะน้องน้องล่าแล้วก็พี่เป็นทายามาล่าหนูอันนี้ก็จะมีความฟินมีความแบบคาดไม่ถึงเป็นอีกตัวว่าเออเขามาแบบนี้เราจะทำยังไงอ่ะ <laughs> เราจะทำยังไงเราจะแบบจะทำอะไรกันถึงจะแบบไปถึงอ่าจุดหมายปลายทางมีความสุขทั้งสองคนและที่สำคัญการจะทำอะไรทุกอย่างที่เราเล่ามาคือทำด้วยความสมัครใจอย่าไปแบบฝืนใจใครอย่าไปทำอะไรให้ใครแบบอ่าเขาเรียกว่าไปฝืนใจเขาอะฝืนโดยที่แบบบางทีเขาไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบแต่คุณทำพยายามทำจนแบบตัวเองแบบมีความสุขแล้วเขาอะไม่มีความสุขเลยไม่มีความสุขอะคุณจะทำอาจึกอาจักประมาณประมาณไหนเขาคือเขาไม่ไม่แบบมีอารมณ์ร่วมกันน่ะแล้วไม่มีความสุขเราต้องถามว่าเออชอบหรือเปล่าแบบนี้ชอบหรือเปล่าความสมัครใจแล้วการที่เราจะทำอะไรหลายๆอย่างคือเราทำไปด้วยกันได้แล้วเขาเต็มใจถึงทำนะความรู้สึกหรือว่าแคร์ความรู้สึกของกันและกันดีที่สุดดีที่สุดนะคะอันนี้ก็แบบเป็นช่องของดาวนี่เป็นช่องอะไรที่แบบพูดแบบอืมหมดเปลือกหมดอะไรเลยนะช่องนี้คือแบบดีมากนะคะใครที่แบบอุ้ยแชร์ออกไปนี่คือได้ความรู้ได้ความสุขอ่าเนาะก็เป็นผู้หญิงแบบนี้ที่ชอบคุมเกมเองบางจังหวะและบางครั้งก็จะคุมจนตัวเองไปถึงสถานีแห่งความสุขแล้วแล้วก็เล่นของเล่นต่อแล้วก็สามีทำหลังจากนั้นก็เล่นของเล่นต่อเออเป็นประมาณดีด่ะอ่าของดาวก็จะเป็นแบบนี้ถึงจะได้แบบหลายๆครั้งไปได้หลายๆรอบ <laughs> เออไปได้หลายๆรอบจริงถ้าแบบแฟนใครอ่าไปได้น้อยแต้มลองทำเหมือนดาวว่าลองทำเองจบเกมไปแล้วเนาะคุณผู้ชายทำหรือจะเสริมด้วยของเล่นต่อหลังจากที่แบบผู้ชายไปถึงสถานีความสุขหลังจากนั้นเนาะก็มาต่อมาต่อนี่คือเรานี่มันได้ตลอดแล้วแต่ว่าคุณผู้ชายต้องได้พักตัวต้องได้พักตัวสักระยะหนึ่งค่อยไปต่อได้ไม่ได้แบบว่าเออจบแล้วแบบขึงขังเลยไม่ได้ไม่เหมือนผู้หญิงแต่ผู้หญิงเราดาวรับประกันเลยว่า นั่นเลยนะ จบเกมไปปุ๊บ ถ้าแบบยังมีแบบว่าสัมผัสตรงที่มันจี๊ดจ๊าดอะยังได้อีก ได้เรื่อยๆนะคะ คือแบบไม่ต้องแบบมาฮักตัวอะไรนานๆเหมือนผู้ชายไม่นะ ได้เรื่อย <laughs> ถ้าเมื่อยน้องก็หยุดนะคะ เออ ไม่ใช่แบบว่า เออเอาจนแบบเหนื่อยจนแบบฟ้าเหลืองแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะเนาะต้องได้เลี้ยงลูกดูแลลูก ดูแลบ้าน ตื่นเช้าทุกวันเพื่อจะทำกับของกับข้าวนะไม่ได้แบบว่าโอ้หมกมุ่นเรื่องนั้นอย่างเดียว แต่ช่วงที่กินก็คือเก็บแต้มหนักๆเลย หนักๆค่ะอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็เลยยืม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม รู้ไว้ไม่โป๊ะด้วยนะคะ เป็นช่องอะไรที่แบบดีมาก ดีกว่าช่องเดิมแน่นอนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ